โอเคครับ สวัสดีกับทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเรานะครับอยู่กับนายเขียวนะครับทุกคนซึ่งเป็นตัวอวตารหลักของผม แล้วก็นายแดงนะครับทุกคน ซึ่งผมกับนายแดงจะมาเล่นเกม Skibidi Toilet Tower Defense เป็นครั้งแรก จริงๆแล้วนายแดงเขาเล่นนานแล้วครับ ซึ่งผมก็ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ผมนะครับเล่นได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วเขาครับก็ test ของมาอย่างดีนะครับ ก็คือได้ ที วี Man Speaker Man แล้วก็ Camera Man Girl แล้วก็ Speaker Man นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลยนะครับ โอเค เราเริ่มต้นมาเราก็ได้เล่นนะครับ เล่นโหมด Easy นะครับทุกคน อ่า ซึ่งอันดับแรกเรานะครับ จะวางตัวโหดๆก่อนนะครับ ซึ่งเราจะวางตัวนี้นะครับ คน อ่า Copper Skip Speaker Man ไม่ใช่ Copper Speaker ช่างเหอะ จะสังเกตได้ว่า เออ ไอหน้าที่ของ เออ Speaker Man Copter นะครับ เออ จะทำหน้าที่แบบว่าโจมตีนะครับ แบบโจมตีรัวๆเนาะ ซึ่ง damage นะครับ โอ้โห ร้อยยี่สิบ ไม่ใช่ ร้อยยี่สิบ ดิ ยี่แค่ ยี่สิบ เอง ทีนี้นายแดงแล้วก็นายเขียวนะครับ ผ่านไปอย่างง่ายดายนะครับทุกคน เพราะว่าเล่นโหมด Easy เนาะ พอไปพอมามันผ่านได้ง่ายจริงๆนะ เออ มันผ่านได้ง่ายจริงๆเรานะครับมี ที วี Man นะครับ หลายตัวเลยนะครับทุกคน อ่า ทีนี้เรียกว่าเป็นกองทัพเลยนะครับ นายแดงกับนายเขียวนะครับ ตอนนี้เขาน่าจะผ่านกันแล้วนะครับทุกคน เนาะ เป็นไงบ้างนายแดง โอเค นายแดงดูเหมือนเงียบๆนะครับ เราลืมไปนะครับว่าเราไม่ได้โทรแชทกันนะครับทุกคน โอเค เราจะทำการวาง ที วี Man นะครับ จำนวนหลายตัวนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้เราได้มาถึงจุด จุดใกล้เส้นชัยขึ้นแล้วนะครับทุกคน อ่า นี่นะครับ ที วี Man เรามีจำนวนหลายตัว เราน่าจะปราบเจ้า G-Man ไหวนะครับทุกคน เราเพียงแค่อัปเกรดนะครับทุกคน เราเพียงแค่อัปเกรด ที วี Man เราก็สามารถผ่านไปได้นะครับทุกคน แต่ผ่าน น่าจะผ่านง่ายได้นะครับ เราเล่นโหมด Easy นายแดงบอกว่าตัวนี้แพงมาก ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับว่าเขานะครับสุ่ม ซึ่งมันแพงจริงๆนะ ร้อยหนึ่งก็แพงแล้วน่ะ โอเค ตอนนี้เวฟที่ ยี่สิบ เป็นเวฟสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน อันนี้นะครับก็น่าจะเหลือแค่สมุนง่อยๆ แล้วก็น่าจะเป็น G-Man เป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับทุกคน โอ้ ไม่ มันมีตัวนี้ด้วย โถส้วมใส่แว่นตา โอ้ my god ไอตัวเนี้ยมันสามารถกันแสงได้ ไม่นะ ผมลืมไปสนิทเลยว่าไอตัวใส่แว่นตามันโกงขนาดไหน แล้วผมน่าจะเอา speaker โอ้มาแล้วครับ บอส toilet หัวหน้าหัวโถส้วม มันมาแล้ว ไม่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 จะไม่มีทาง มีทางไปไม่ได้ เออ เราต้องวางจำนวนหลายตัวหน่อย โอ้ไอ้บอสนั่น โอ้โห ดูเลือด ดูเลือด ไม่ ตอนนี้เรา โอ้ไม่ ไม่นะ ตอนนี้สถานการณ์เราเริ่มแย่แล้ว สถานการณ์เราเริ่มแย่แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องทำการขาย แล้วก็วางไอ้ตัวโหดๆขึ้นมา เอ่อ ตัวนี้ damage ตัวนางนี่สองร้อยแล้วก็เราจะขายนี่ต่อ โห ตัวนี้แข็งแกร่งจังเลย โอ้ย กดผิดผมขาย โอ้ my god ไอ้เลือดตัวเนี้ย โอ้ ยิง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  โอ้โห ตัวนี้อึดอ่ะ โอ้โหแต่ผมว่าจะไม่ไหวแล้ว ผมว่าขายก่อนหนึ่งตัว ขาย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 จำนวนหลายตัวเลย ผมว่ามีเงินเยอะน่าจะพอไหว แต่จีแมนยังไม่ตายเลยอ่ะ ปึ๊บ เอาเอาเอาอัปเกรดอัปเกรด อืม โอเคเกรด อืม อ่าเกรดโอเคเรา ว่าจะไม่ไหวนะครับทุกคน ผมว่าไม่ไหว ขายทิ้งเลย โอเค Speaker Man นายต้องรอความแนนเป็นความหวังแล้วแล้ว แล้วแหละโจมตีมัน โจมตีมัน โอ้ยังแข็งแกร่งอยู่เลย no แล้วแหละ โจมตีสุดท้ายความหวังสุดท้ายของพวกเรา โอ้ ไม่นะ เดี๋ยวผมวาง Speaker Man ก็จบเกมแล้วฮึบ yes เฮ้ยมันผ่านง่ายๆจริงๆเลย
A few moments later.
ตอนนี้เราได้เริ่มเข้ามานะครับ ตังเราอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับทุกคน อ่า จุดเริ่มต้นของบอสนะครับ ไม่ใช่บอสดิ พวกมอนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เราจะทำการเอา Speaker Man ตัวนี้วางก่อนเลยนะครับ <laughs> จริงๆ เราควรที่จะวาง Speaker Man ไว้ตรงนั้น โอ้โห ตังผมไม่มี เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ ขายก่อน โอ้ยมันเร็วมากรอบนี้ ไม่ได้ โชคดีที่ผมเตรียมตัวสำรองมา ตบ เออ เออ นี่แหละ นี่แหละ โอ้โห เห็นข้างหน้าปะนะครับทุกคน เราต้องทำการ skip wave โอ้ my god เฮ้อ ร้องไห้ เออ จริงๆผมก็ไม่น่าท้าทายเลย แล้วผมก็ไม่น่าวาง Speakerman ตรงนี้ด้วย มันจุดตายดีๆนี่เอง ตบเลย ตบเลย เออ อยากจะเห็นความคืบหน้า เออ นั่นแหละ เออ เฮ้ย ได้แล้ว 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 แล้ว โอเค เราจะทำการวาง Speakerman ไว้ตรงนี้ แล้วปล่อยให้ Speakerman จัดการ เออ นั่นแหละ โอ้ ไม่เห็นความภูมิใจเลย no โอเค เราจะปล่อยบ้านพังตรงนั้นนะครับทุกคน เราไม่อยากเห็นอะไรทั้งนั้นนะครับ เออ นั่นแหละ ตัวนายแดงวาง เอ Speakerman ไดมาแล้วนะครับ ไดเวอร์ เออ นั่นแหละ โอ้ย ยังไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ผมจะไหวปะเนี่ย โอ้โห ตรงนู้น เป็นขนมปังแล้วนะครับทุกคน ผมว่าไม่น่ารอดอีกครั้งหนึ่ง อืม เนี่ย สวยงาม เนี่ย ปล่อยได้เลย เออ เอ้ย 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 อืม no มันไวไอตัวเล็กอะ no
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
โอเค เราขายตัว
You're not really fine, but you just can't get into it because they
นั้นทิ้ง เลย เรา เราจะเห็นความคืบหน้า มันสวยงามจริงๆเลยครับโลกใบนี้ คือจะเรียกว่าไง hard อะ ผมยังเอาไม่ไหวเลย แล้วเดี๋ยวข้างหน้าเราน่าจะ อาจจะ อาจจะเล่นเกมหลังเปิดคลิปก็ได้เนาะ เออ โอ้ ดูสภาพ ไม่น่าไหวอะ เพราะว่าเอาตัวนี้ขายทิ้งเถอะ ผมจะว่าจะคิดซะว่า เออ ตัวนี้เป็นตัวที่กากสุดแล้วกัน ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจริงๆ โอ้ แต่ว่าจะไหวอยู่ เราไหวอยู่ เราไหวอยู่ เราจะไหวอยู่ถ้าเกิดเราวางไอ้ตัวเนี้ย อืม เออ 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 ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว no เออ เออ เนี่ย นายแดง นายแดงฉลาดมาก ผมว่านายแดงจะผ่านไปไหวนะ เฮ้ย นายผ่านไหวอยู่ ไม่ไหวละ no เดี๋ยว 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 ทำไมวางไม่ได้ เออ นั่นแหละ เออ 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 เกือบตาย เกือบตายเร็ว โอเค เราจะทำการวาง Speakerman ตรงนี้ รู้รู้แล้ว โอ้ย เอ้ย มีตัวหลุด ตัวหลุดออกมา ตัวหลุด ห้ามมีตัวหลุด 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 โห ผมก็ไม่น่า skip wave เลย ดูสภาพ หลอดหลุดไปแล้วอีกหนึ่ง เลือดเหลือหกสิบ โอเค skip wave ด่วน เออ เราไหวอยู่ เราไหว ถ้าเราวาง Speakerman เราไม่ควร เราไม่วาง ที วี Man ละ โอเค โอ้โห นี่มัน นี่มันสมสมรภูมิอะไรกันเนี่ย My gosh เรา speed wave ไปเรื่อยๆ เฮ้ย ระวังตัว Speakerman ไม่ได้เหรอ ได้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 เราเราไหวแล้ว เราไหว เราไหวโอเคตัววิ่งเร็วมันมาช้านะ เออ เราไหว เราไหว เราไหวอยู่ เราไหวอยู่ เออ นั่นแหละ โอ้โหยรู้ว่าเริ่มไม่ไหวอีกแล้ว แล้ว อ๋อ เศรษฐีพันล้าน ไหวไหมเนี่ย โอ้โห ผมเริ่มแหลกเลย ดูสภาพ <laughs> ไหวได้ไงวะเนี่ย เออ นั่นแหละ ตบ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  ให้ทางนู้นเคลียร์ให้จบ เคลียร์ให้จบเลย เออ จบแล้ว ผมแพ้แล้ว มาเพียบเลย มาเราจะดูความคืบหน้าไม่ไหวแล้ว มันตัวไม่ไหว เอ้ย เราอาจจะไหวอยู่ถ้าเกิดเราวางสปิเกอร์แมนตัวหนึ่งเบรกวางอีกวางไม่ได้ เออ วางวาง เออ ไม่ได้จริงด้วย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never.
นายแดงเราแพ้แล้ว คลิปนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับทุกคนเนาะสำหรับเล่น Skibidi Toilet Tower Defense เป็นครั้งแรกนะครับทุกคน ซึ่งผมบอกขอบอกไว้เลยนะครับว่าครั้งนี้นะครับ น่าจะผ่านได้ระดับง่ายๆเนาะสื่อต่อเออน่าจะผ่านระดับง่ายๆนะครับทุกคน แต่ระดับเอ่อ hard นะครับ เราคงต้องฝึกต่อไปนะครับทุกคนเนาะอ่า